แล้วหนุ่มลองเล่าสิเป็นไงบ้าง ตอนเกิดเหตุนะ เกิดเหตุที่ทำร้ายร่างกายอ่ะ เอาเล่าสักคนก็ได้ทำไม เพราะอะไร
ผมก็จะไปบ้านไปบ้านเพื่อนครับ แล้วก็ไป ไปขับรถไปครับประมาณสามคันครับ
อ่ะไปด้วยกันสามคันใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไปเจอพวก นั้นครับ
เจอผู้เสียหายอยู่อยู่ที่สนามเด็กเล่น
ใช่ครับ
แล้วเราไงเขายังไง
ก็คือเขามองหน้า
มองหน้า
มองหน้า
อ่ะ
แล้วพวกผมก็ขับไปแล้วรอบหนึ่งครับ
อ่ะทำร้ายร่างกายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้คนที่หนีไอ้คนที่เข้าไปก่อนอ่ะรุ่นพี่อ่ะ
ใช่ครับเขาหนีครับ
หนีไปเหรอ หนีใช่ไหม
แล้วแล้วพวกผม
แล้วใครเป็นคนถือมีดมีด
ผม
ถือมีดไปเราพกติดตัวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วอีกคนที่ถือปืนอ่ะปืน เราถือปืนไปใช่ไหมเป็นปืนอะไร
ใช่ครับ ปืนปลอม
เป็นปืนปลอมนะไม่ใช่ปืนจริง อ่ะโอเคได้ตามนั้น
แล้วแกจะถ่ายอะไร
ไอ้พวกนี้ตามมันไม่ได้เลยเหรอ
ตามได้ครับ
เฮ้ยตามมันดิ
เพราะเมื่อวันนั้นไปตามแล้วครับแต่เขาเขาเขาไม่ตามครับเขาบอกมันดึก